ชุบให้หน่อยได้ไหม
ไอ้ที่มีค่าปรับอะเคลียร์ด้วยนะค่าปรับไม่เกินวันจันทร์
รอบหน้า2 อาทิตย์ต้องถึง
ค่าปรับอะไม่เกินวันจันทร์เที่ยงคืนด้วยเคลียร์ด้วย
เฮียเขาเซ็ตแผนอะไรอีก
ใครนะค่าปรับ
คนที่เข้ามาใหม่
เมื่อกี้เอาของให้เพื่อนอยู่ไงเมื่อกี้เลย
ไม่เกี่ยวอะกูไม่ต้องขับไปซ่อมบ้านมันขับมาทันเลยฮัลโหล
ต้องทุกอย่างอะทุกอย่างต้อง
มาโทษกูดิไอ้เหี้ย
คิว
2 นาทีต้องทันเว้ย
จุงอะ แล้วก็
ไปดิ
ค่าปรับด้วยนะโจ
ไอ้เต้าหู้ไปดิ
ไม่มีหลักฐาน
เอาห่วงไปดิข้างหน้า
ได้
เต้าหู้ไป
ตัว
ไปดิไอ้เชษ
ไปยูเต้ไปยูเต้
ไอ้เชษไปด้วย
จำชื่อไม่ได้ครับพี่คือใครเนี่ยพี่คือใครเนี่ยพี่ไปข้างหน้าเลยไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่ะคิวแนะนำตัวเลยคิวเอ้ยฟังเพื่อนหน่อยดิ
สวัสดีครับ ชื่อคิวครับ อายุ25มาจากเวท
โอเค
ก่อนนั้นก็
ต่อเลย
เข้ามาพี่คิว
สวัสดีครับชื่อจุงครับ อายุ27มาจากเวทครับ
ครับชื่อดัดครับอายุ21ครับมาจากโฮ
มีแต่สวว่ะ
ชื่อทีครับอายุ18ครับ มาจากเวทครับ
สตรงจากเวทสวัสดีครับมีลูกเกดสวัสดีครับ
ชื่อเต้าหู้ครับอายุ23ครับ
เหี้ยมีแต่สว
ไม่
มีที่มา
โอเคครับ
ฮัลโหลครับชื่อตีไรเฟิลครับ
ไม่มีสังกัด
พี่บาก้าพี่บาก้าพี่บาก้าพี่ฟ้า
พี่บาก้าไปขอเล่นใหญ่เลยพี่บาก้า
ฮัลโหลชื่อบาก้าอายุ25
แล้วก็พรุ่งนี้นะเว้ยเอ้ยเนี่ยหมายว่าพรุ่งนี้วันจันทร์อ่ะพรุ่งนี้เคลียร์ค่าปรับกับไอของอาทิตย์นี้ให้เสร็จนะเว้ยของซ่อมมันใครยังไม่ได้ส่ง
ที่ของไอ้ฟ้าด้วยนะวีไอวิวเดี๋ยวอีกรอบสุดท้ายก็นั่นไปสปา
ได้ยินปะไอ้เหี้ยกล่องซ่อมนาโนนะเว้ยกล่องซ่อมนาโนแล้วก็ไอเงินแก๊งอ่ะ 2M นะเว้ยของซ่อมนาโนใครยังไม่ได้ส่งมาส่งกับพี่นะทุกคนเลยนะที่เข้าใหม่ใครพร้อมส่งแล้วส่งเลยพรุ่งนี้ใครที่ไม่ส่งก็รับรีบรับ แล้วก็เฟสหน้าเอาเป็น
ก็คอยเหรอ
ไม่ เออกูคอยก็ดีว่ะ <coughs> เฟสหน้าเอาเป็นอาจจะหนักไปหรือเปล่าวะในใจกูอยากได้เงิน 3M กับโกคอย5 เหรียญอะมันเยอะไปปะ
เยอะไป
เยอะไปเยอะไปใช่ไหม
เยอะไป
เพราะว่ามึงอย่าลืมนะว่าเฟสอาทิตย์หน้าเราไม่รู้ว่าเราจะมึงซ่อมโนกูเข้าใจแต่เราไม่รู้ว่าเราจะเล่นธนาคารชนถึงอาทิตย์หรือเปล่ามึงเข้าใจใช่ปะ
ไม่เล่นก็ซ้อมเอา
งั้นก็
โทษ
ก็เปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ซ้อมไหมพี่
ไม่งั้นก็เอางี้ดีกว่าเอา
โกคอยคนละ
หรือว่าโกคอยแล้วก็ซ้อม
เงิน2 ล้านอะ
งั้นกูขอ อันนี้ต้องการปูนหรือสายไฟมากกว่าก่อนเฮ้ยเงินแดงกับสายไฟอะเอาอะไรดิ
เอาโกคอยอะ
โกคอยเหรอ
เงิน2 ล้านโกคอย3 เหรียญอะ
เพิ่งเก็บหนักเลยพี่
งั้นก็ ไม่งั้นเอาเงิน2 ล้านโกคอย5 เหรียญไปจะเป็น 3M พอดีไปตามนั้นอะ ตามนั้น 3M อะที่อยากให้เป็น 3M ไปแล้วเพราะว่าคนมันต้องขยับแล้ว
ก็รอจับฉลากดูถ้าเจอ ตอนนี้ก็กูยังไม่อยากให้เล่นหรอก
อืม
ใครที่ยังไม่มีชุดซ่อมมันก็ไปหาชุดซ่อมรอทีเนี้ยน่าจะไม่ได้เล่นเลยแหละแต่ว่าเช็คชื่อปกตินะเว้ย มา2 ทุ่มอะไรปกติให้มัน ดูว่ามีอะไรทำก็เล่นกิจกรรมเอาในเมืองเอาเล่นพวกปูนพวกสายไฟเอาช่วยกันเล่นเอาก่อน peak time
แล้วเราจะเช็คยังไง
ซ้อมหืม
รวม
เช็คกันได้ไงอะ
พี่
รวมบ้านนี่แหละ
รวมบ้านรวมบ้านเพราะว่าเผื่อ
คุยกันมีอะไรคุยกัน
ไม่
งั้นก็เป็นเวแบบนี้ปะล่ะก็2 ทุ่มกับ2 ทุ่มครึ่งก็รวบเลยไหม
อ๋อไม่ก็
ไม่รวมดีกว่าพี่
<coughs> ไม่สอง
ก็รวบ2 ทุ่มมาแหละ2 ทุ่มแล้วก็ไปรวบอีกทีก็คือ4
ใช่
ทุ่มครึ่ง
ไม่ก็มาเช็คชื่อปกติเผื่อมันมีซ้อมแล้วก็เราจะได้ออกไปซ้อมได้เลยไงเข้าใจปะ
ก็มา2 ทุ่มมา2 ทุ่มเช็คชื่อ แล้วก็อีกเช็คชื่อทีนึงก็4 ทุ่มครึ่ง
skin ปืนที่มันเป็นดอกซากุระนี่เขาขายเท่าไหร่
อืม
6 ล้าน7 ล้านนะ
ส่วนค่าปรับที่มันต้องเคลียร์ก็
6 ล้าน
ขอยเต้ขอยดัดอะมันยาวไอวิวตัดออกก็ได้ไอแบ็คมึงลาไปไหนมา
เฮียเก็บไว้ทำ
ไปเลือกตั้งมาเฮีย
แล้วขอยแบ็คก็ลาเฉพาะวันเลือกตั้งก็ตัดออกนะวิว
โอเคได้
ขอยแบ็คขอยเต้ที่ลาไว้ก่อนหน้านี้ของคนอื่นก็ปกติ
นี่คือรวมหรือไม่รวมวะ
แล้ว ที่พี่เพิ่มเป็น200,000นี่คือลูกละ200,000หรือว่าทั้งวัน
ทั้งวันทั้งวัน200,000กับสายไฟ50 เส้น
ได้
ถ้าวันไหนมันมีชนอ่ะ เฮ้ยกูลืมงัดธนาคารเลย
เพื่อนมาเพื่อน
ไอ <coughs> อันนี้ใครมีกล่องไอนาโนพร้อมส่งเลยปะหรือว่ายังไม่มี มีใครไหมใช่ไหม
พี่คิดผมมี
มีอะไร
เอาไหม100 ชุด
ได้ ชุดละ10,000เออไอเชี่ยเจอกันไอ้ดอกไอสัตว์มันอาจจะมานั่นแหละมึงอย่าเหม่อนะมึง on wall ไว้ด้วยดิไอเหี้ยตอนทุ่มหนึ่งหรือว่าอะไร on wall ไว้ด้วยจะได้เรียกอะไรทำอะไรถูก ไอเหี้ยคนมันน้อยมันทำอะไรลำบากเว้ยเข้ามา on ไว้เถอะไอเหี้ยปิดหูจะทำอะไรก็จะไปอาบน้ำเลยก็ on ไว้ รอเล่นทุ่มหนึ่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันมาอยู่แล้วรอสุดท้ายเลย
ทุ่มหนึ่งอะไรวะ
เฮ้ยรออีกนั่นแหละอีกคืออีก15 นาทีเดี๋ยวมันมาแล้วปะได้เลย
ไอพี 6M รวมนี่มัน
เคียนโจกสายไฟกันพี่
สัก 6M 6 ล้าน 5รวมก็ได้นะ ขายไอ้เลี้ยใกล้เนี่ยมันรับอยู่เนี่ย แล้วรับเท่าไหร่
5.5 6.5ไว้ก่อน
มันมีคน 6.5 เสนอมัน
เสนอไปเลยพี่ก็6.5มันก็ราคาดีแล้ว 7M อ่ะ ไปเจออยู่อ่ะ 7M รวมอ่ะ
ไหนวะไม่เห็นมีเฮียเลยไปกิน
มีพลาสติกเหลือไหมพลาสติกเหลือไหม
ไอ้บาก้ามาที่รถดิบาก้า
ตัวสายไฟอยู่พี่
ไอ้เหี้ย
พลาสติกเหลือไหม
พลาสติกหมดแล้วครับหมดแล้วครับโบบี
โอ้ น้ำไปขายยาไหมไปด้วย
ไม่รู้อะแต่ผมอยากให้บูทวะสำหรับว่าเก็บหนักเก็บแล้วแต่ผมอยากให้
ว่าไงพี่คิน
เรื่องอะไรน้อง
ไม่ไปหรอกโดนจับฟรี
เลข838พี่
มันจะโดนจับฟรีได้ไงวะเขาอุ้มกัน
838วางไว้หมดในรถของใครไม่รู้กูปล้นหมดเลยไอ้เหี้ย แจมาอยู่กับกูแล้วสัก